เนิด ครั้นจบคำอธิษฐาน เคนก็ประคองบ่วงนั้นขึ้นมา มองเห็นแสงบางอย่างเรืองผ่านหัวนาคที่ประดับอยู่ ราวกับมีดวงตาเปิดออกมาสักวูบหนึ่ง ก่อนจะเลือนหายไป หลังพิธีเบิกเนตรเสร็จสิ้น หลวงปู่คีรีก็เรียกเคนมาใกล้ๆแล้วบอกว่า โยมเป็นเพียงสื่อกลางผู้รักษาบ่วงนาคบาศอย่าประมาทในพลัง จงรักษาใจให้มั่นคงในความดี ศีลห้าเป็นพื้นฐานอย่าคบคนพาล อย่าเข้าใกล้อบายมุข เมื่อนั้นบ่วงจะช่วยโยมได้แน่แท้ เคนกราบนมัสการท่านอย่างซาบซึ้ง ตั้งสัจจะกับตนเองว่าจะปฏิบัติตาม ดูเถิดชะตากรรมของคนกับบ่วงนาคบาศไม่เคยเรียบง่าย เมื่อชาวบ้านคนอื่นได้ยินว่าเคนทำพิธีใหญ่โตกับหลวงปู่คีรี ยิ่งตอกย้ำข่าวลือเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ บ้างกล่าวขานกันปากต่อปากไปจนร่วงรู้ถึง ท่านแม่ทัพพิสิทธิ์ ผู้ครองอำนาจทางการทหารในนครหลวง ในขณะนั้นนครหลวงกำลังครุกรุ่นไปด้วยข่าวศึกจากอาณาจักรเพื่อนบ้าน บ้างว่าอีกฝ่ายสะสมกำลังทหารไว้มากมาย หวังรุกรานดินแดนนี้เพื่อชิงผลประโยชน์ต่างๆ เจ้าเมืองและข้าราชบริพารจึงสั่งให้แม่ทัพพิสิทธิ์เร่งเตรียมรับมือและระดมอาวุธ แต่แม่ทัพพิสิทธิ์กลับนึกถึงตำนานบ่วงนาคบาศ ซึ่งตามตำราโบราณเคยถูกใช้ในการจับกุมอสุรกายหรือศัตรูที่มีอำนาจเวทมนต์ ทำให้ทัพฝ่ายเรามีชัยอย่างง่ายดาย แม่ทัพพิสิทธิ์จึงออกคำสั่งตามหาบ่วงนาคบาศในทุกหนแห่ง จนกระทั่งทราบเบาะแสว่าชาวนาหนุ่มคนหนึ่งนามเคนแห่งทุ่งกุลาร้องไห้ได้ครอบครองเครื่องรางดังกล่าวอยู่ แม่ทัพจึงส่งสารด่วนถึงเคนระบุว่า ขอให้รีบนำบ่วงนาคบาศมาถวายเจ้าเมือง เพื่อใช้ปกป้องแผ่นดินและอาณาจักร อ่านดูเผินๆ ฟังเหมือนคำขอร้อง แต่แท้จริงแฝงด้วยอำนาจบังคับ เคนได้รับสารแล้วก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เข้าใจว่าบ้านเมืองกำลังเผชิญหน้าภัยสงครามจริงๆ บ่วงนาคบาศหากสามารถช่วยปกป้องผู้บริสุทธิ์ได้ก็น่ายินดี ทว่าเคนกังวลว่าในราชสำนักก็มีผู้คนหลากหลาย บ้างซื่อตรง บ้างฉ้อฉล หากตกอยู่ในมือคนโลภเมื่อสงครามสงบแล้ว พวกเขาอาจใช้บ่วงนี้ไปครอบงำบ้านเมือง หรือกดขี่ผู้อื่นได้ เคนไม่ประสงค์ให้เครื่องรางศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นหอกที่แทงใครต่อใครโดยขาดเมตตา